ของเด็กดีขี้เหื่อเพื่อนบอถิ่มจะใจให้แก้ใจได้ทักดีเพื่อนพกเครือก็บไว้ให้งามปอบพากันแทมถือใช้ป๋าไห้กอดหลานเป็นเด็กดีคำขอขอบใจเอเดีย សូវាបានពីសាស់ន្លាំង់ស្ เอ็นยังไงกดให้ยังเราอยจะกดให้ยังหนูถ่ายบอถ่ายคลิปบ่ถ่ายคลิปบอกกับป้าลุงนะป้าลุงจบายดีไหมบายีป้าลุงบงแจงลุงพ่อชิบวะถ่องไงจะเป็นสาวสบายดีป้าลุงโนยจะมาดมบแ บ่เริ่แม่บึงปากแม่เด้อสบายดีป้าดุงเบิดสุุสุนสบายดีป้าดุงจนอนแหเอเปิดคลิปเดวบดนี้อ้าวสินอนแบบไดะคำฮู้มากกระทันมากกระทันจจมากเอกิมกแม่นบ่เหมือนมงคุดบ่มงุดมยัง Má nó mới mà nó mẹ mình lao này bà luôn phăng nè vây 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 con kinh hả ừm đây chỉ lấy này đây là đẻ hiên cho trai là bolo à ông hiên cho trai này à thêm cho trai này nhang lấy tiền làm à mà tiền chỉ để trai chắc luôn ông hiên view chắc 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 thay coi view จากร้านดิวสิบบาทเหรอสิบบาทเอาไปเดรุร่นเด่สิบบาทไพ่สีเฮียนสิบบาทเยียนสิบบาทมันก็พอเฮียนเด้วเมียบายจีจ้างเขาลอยคนหมดได้สิบบาทแพ้มินเนีย่ยดิวแพ้ตุ้มน่องหมินยิยูมินอัพอยู่น้องคือมินอัพแหะน้องบันมินอัพด,อก,อ,อ,พดอกผาในซักไว้เดลยใช้ถุงยางใช้พับใบแล้วมินอัพ นเข้าขใจบ่มาโคขลก็ซุชกบิวเห็นนี้ว่ามาโครมกนุเงินครัวนะ่ะมาโครมประตูนะประตูก็มีตู้ผักมาให้นะ,ะตู้ยังตูพ้พลอยเมฆกับแม,แม่เมฆเด้กับน้องน้อยเด้น้องอยังชื่อน้องอยังก็เดิมเดชจะเห็นบ่อือน่องนั่นแหละที่เคือนในนี่เด้นะกับใจครับนอนอะไรนอนบันพัก นอนอยู่ห้องแอมนอนบ้นพักขับใจไม,ม่ตู้กับประตูเลยขับใจเด้อไม่ตู้ประตูที่ฝา,ากมาโครมาให้ร้านกินเถอะนอนไหมมังมี่เนา่าพอไม่พีพ่น้องเลยเนาะใจขี้บ้าเปล่าไอ้ชายหายเจ็บเจือมังมี่องมังเน่าดู้ว่าถือฝนไม่จ๊าะเนาะคืนนี้พอพอเจ้าตัวไม่ไหวบิว มื่อคืนนี้พอจะท้วไงไม่ไปไมใช่ถุงใช้กระสอบวะพอเตียงบ้ามากมากินมักทุเรียนหมักทุเรียนอันปกักเซีทุเรียนน่าไตา๋วไมี่มีอวะเจ้ว่าพอเตียงว่าอะไรเจ็ดตัวไหมือปาพอเตียงว่ามาหมักทุเรียนเด้อว,ว่ะมีใบจ้าจปังรถทุเรียนเล้าต่ะแต่หมักทุเรียนหมักเป็นหมักมีด้ววา หมาเป็นไงนึกมันมีภาษาคิดปะเนี่ยีีเพียงแต่ผมมีเจ้าหน่ะเจ้าหน้ืจอเองดูกเจ้าต้องจ่อคือเห็นสักคู่อรยฟังอยู่มนักเด้หมนัทุเรียนะทุเรียนเียนนี่ฮือฉกนะทุเรียนยีฮิตฉกนะลูกอปด้วยผานนะทุเรียนทุเรียน รูเด <calls S 1> <Apple. S 2> ีย a p ป l e เน a p p อ้สากลมีหมายในจะเจอนะมีหมายงที่จะเจอบี้เราเราวนให้สอดออืดดีในอืดดีดื้มบ่ดเอืดีบจักอย่างเลยอืดดีบไปเฮ็ดดอืดดีดื้มตีเพิ่นแมนบอววิ อยู่จักล่ะไปบ่ใีว่าได้ดิเดี๋ยวอันโทรถามสาคู่ก่มาหมากนี่มายังสิให้เอ้ยดีไปเฮียนกนเด้อเอ้ยดีนี่ยาเียนบ่เป็นหยังเิวิวจหนกับผน้องนะกะแดมภาษาอังกฤษ่หยังดบ่มีมีบ่ปังน่ บอมี่เพิ่งไหนน้ำเจ้คุณนะมัมี่่อัแม่จะว่าให้เจ้าเฮียน้ำโทรทัศน์นะเฮียน้ำทีวีนะแม่ขอเพิ่งรถฉันเลยบอกเจ้าว่าเราสูดเราสูดไอแม่ก่อนแม่จะเปิดให้เบิ้งเราลองสูดแล้เบิ่งสิเป๊ะโอเคเราจะเบิ้งสูแล้วเบงสิเบอกกระชองก็ได้บอกไม่จะเอาชิปรถอันั่งหนึ่งดินั่งน้ำงามนน้ำงามนจะเปิดให้เบิ่งดารายเต้ บ <c ười> uh, so, like mm. mm. ิ้งน้อยฮะเฮ้เบิ้งช่บนี่อือชัานี่ชับนี่พอดีด้จักมุ้งตอนนี้เออพอดีด้วชํานี้เจ็ดโมงเดีวจักันนอนอือออนี่อนนี้อันั้บอกชับนีดินม่กชันีกับ็พอดีสิบโมพแจ้งเลน้ำุงแจ้งแล้วจกกับว่าแป้งเฮียแจ้งเขอ

Mam nhai cảm viên được bớt được bò khoan phai nè ngang phai mặt mì nha em nhai mì nha kung sào taba kung sào khô kung sào khô hmmm mmm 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 đi mmm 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 ราโรได้บ่นห่ไปแบบนี้คักไปนี้งายแบบนี้ร้อยนั่งลงนั่งลดีดีดุดีดีนางนางนิ่งนางนิ่งเร่ต้องเห็ดแบบนั้นหันมานางคือเจ้านางนักเรียนในดุแบบนั้นไดแล้วไดบอกได้

ơi nó chỉ tư nữa đâu để má à mẹ nè mẹ nè chỉ cắt tím cho mẹ biết biết nha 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 nè nè hỏi cô trò nè vì cái nông phí nghe nhạc là bị cay đâu biểu nha chưa nha đi cầm lên chữ ừ sao ừ. này, này hiện tư nha mình tít ở đây là nè đây

ย,ยิ้มให้กินใฮ้ปี้ตู้กินบ่ามาน,นิเศรเนาะมาใจของเฮียหน่อยต้องเฮ็ดอย่างก่อนเฮ็ดอย่างซื้อเอามาเขียนด้วยหามาเขียนเออดีบางในโดูเอาปืมมาดูหละก็าูไหมใส่ไปช่างมมหมวกดิ๊ดิ๊ดิฮะเป็นคุณครู<า> ใส่หมวกเป็นคุณครูใช่หมวกว่ะจ้ะคุณครูอะไรใช่หมวกบิวมาแต่โรงเรียนแต่ต้องเห็ดอย่างก่อนลานเป็นคำหูป็นวันวจะไปดมกลิ่นวันนีย่อะไปล้างมือเลยวิวเอ้รี่อยากกินอันนั้นวิวเอ้รี่อยากกินทอดไข่ Er det ferdig?

Biu <laughs> kín bơ, anh kín bơ khá chi nhai bạc xê nào Biu Ừ Bố mình khá chi nhai viên chăn đấy, Nhi khá chi nhai bạc xe đấy Anh à, nôm bắt đầu, bớt bớt nôm này đi Ủa, ừ, bố tôi có bớt bớt Bớt, đâu phải kín bớt bớt à bớt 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 đứng bớt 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 นั่มอันนั่นนะแซ่บเนาะกะมดิเนาะใช่ใช่เอามากินยี่เ้าจะมาพูดใช่ไมนะเ้าลงหลักลงมาพี่วิวเอาเงินี่กินข้าวเจียนะทอดไข่แจ้าว่าวิวทอดไข่เออดีอยากกินทอดไข่วิวแค่นี้กินนะแม่วิว บิวไปจ้งนะว่าทาไข่คือยังทำาเห็นมันจีแล้วคตกระตนแล้วบอกว่าหั่นไข่แต่ว่าแต่ว่ามันยังตวตอนแรกตัวอจะกินท้าไข่ว้าวว่าแม่ตอนแกตัวบอกกินเตะไข่ครั้งแรกนะ

ถวยไข่บิวทาดไข่คือยังบิวทาดไข่ตัวทอดบิวอันหน่วยหน่วยไข่ภาษาอังกฤษว่ายังมีใิ่ไหมบอกว่าเฮียนเบื้องโทรทัศน์มันมีบททุกอย่างดูภาษาอังกฤษนะเมนแต่บอกไข่เอ็ดไข่เอ็ด โต้นี่ใช่กระตูไข่ดิอันโต้ไก่ดิโต้ไก,ก,ก่นะสิกเก็ตเนาะโอ้สิกเก็ตสิกสิกเก็ตนี่อันหนังสืออันที่ว่าอย่างว่าที่เขาเฮียนติข้าวตะกี้อย่างรงี้ยพุทุนเนี่ที่ว่ามันมีอันปอป่าที่มันมีปอบปามีสรราระมันเลยนะไม่อย่างว่าที่มันเป็นดิบเย็นน้าน,านาี่ไงตะกี้นะข้าวตะกี้นะอือ

Thế đấy đúng Phụ bè Nên nào biết? Thế nào thì Đây cả mà sốt cái lòng này mẹ xe năm hòn mày Thát khải Chị bà xe đồ nè Nó sẽ xuống rồi Ô Ui Kiếp đi à. Nhàng quay Vừa nhàng mà phi mẹ mẹ phập cho khá sổ mẹ mẹ Tăng phun ra nè Má này nè Má đi Má đi Mình đấy à Chết chết หันดีดุแต่เราจักนะค่อยๆหามันพุไปพุ่เห็นบ่ไม่บ่ค่อยมาพี่มันเทียน้องดินน้องเหดแต็กอันนัอันนุ่มใจ่กกอนดุนุ่มใจ่กกอนถาขวบเลยโอ้โอ้ต้องในิดรอนหนิงเผื่อเชนี่พรนตีปากไม่รอดลยว้ายโ่นพนโค่นน้ำบดมาอยู่มดเลย คอยใครยี um, mm. ่หิวมันจงก้อนมันน้ำลูอกข้อกัอนนะเออแค่นนะคอยสิไปจุ่มมันว่าฉลุบบวงพ่อจังวะเมื่อวานนมคือเปียกแท้หวะพเฮีะพี่เฮีพี่มาดิทางนี้ลูกเด่นชกนมให้น้อง